เดี๋ยวเขาทำท่าไหนคุณทำท่านั้นตามเขา เขาร้องยังไงคุณก็ร้องตามเขาด้วยมาใกล้ๆ
มา
อ่า
โอ้ โอ้
มึงก็ร้องตามเขาสิ
กูร้องเองได้
ร้อง
โอ้
มึงไม่ต้องสอนเขามึงทำตามเขา
เนี่ยอีควายนี่ไม่อยู่ตานี่มึงอะทำมั่ง จะมาบอกกูแล้ว
มึงทำเหมือนเขา
มึงนั่นแม่คนนี้ไหม ไอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ อ้วกอ้วก มือเกม มึงใครเลย เขาจีเขาจับหัวมึงเจอ เด้มึงจับ หัว
ยังมึงดูเขาดิมึงอย่าเกินเขาดิ มึงอย่าเกิน
เอ เอ สิบุเอ สิเอ
ยังมึงอย่าเรียกมึงอย่าทำหน้ามึงทำเขาทำมึงทำแบบนั้น
เอ
เออ สวยสวยสวย
เอ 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 เอ
ไม่มีเมื่อกี้ไม่ได้เอามา เราไม่ได้เอามาเมื่อกี้ เอามึงไม่ทำตามเขาล่ะ
อ้วกไปดิอ้วกไปดิ
ทำไมมึงไม่ทำเหมือนเขาล่ะ
อ้วกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ทันเลย อย่าอย่างนี้ก็ รับมาดิ อย่าเสียงดังด้วย
มึงไม่แลบลิ้นล่ะ ขอแลบลิ้นมึงมองบ้างดิ มึงมองเขาบ้าง
อันนี้คือของเขาเหรอ เอาใครมาเอาใครมาเอาลูก เอ๊ มายังนี่ มึงลูกเองเลย
เราเริ่มต้นเดินมาจากจุดไหนไปดูจุดนั้นไม่มีหรอกตรงเนี้ย
อันนี้ไม่มีถ้ามีก็มีเห็นแล้วไม่มี
ที่ไหนอ่ะ
ไม่คุณเริ่มคุณเดินมาจากตรงไหนจากที่นอนคุณหรือเปล่าไปดูก่อน ตรงนี้ไม่มี คุณเดินมาตัวเปล่า คุณเดินดูเอาเลย
หมดเสียงหมดเสียง พี่แม่มาดูดิแม่
มึงมองมึงดูดิมึงดูเขาทำท่าไหนแล้ว
เออ พี่แม่มาดู
ลิ้นลิ้นลิ้นน้ำจิตลิ้น
โอ้ยเหนื่อย
เอาพาพี่กลับมานั่งเลย
เดี๋ยว เอ๊ะ
ไปซ้อมบทต่อ
ดูก่อนเลยลุง
อย่างแรก เออเออ
นั่งครับนั่ง
เออเออถามว่าเป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง
เอาไปไง
ถามอาการพี่เขาดิ
เออ
มันยังอยู่ค่ะหมอปลา
สมจิตกดก่อนช่วยกดให้สมจิตกดก่อน
อืมอืม นี่ อืมอืมอืมอื้ม
ก่อนโอ
สมจิตกดดิกดหน้าผากนะ
โอ้ ยกูกลัวหมอปลา
เออเออเออ
เอา
ว่ะ
เออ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 
มึงก็ต้องทำแบบเขาด้วยกดด้วยแล้วต้องทำด้วย
กูกลัวหมอปลาว่ะหมอปลาเก่งจังวะ
เอาสมจิตมึงทำด้วยเอา
เออกูหมอปลากูเก่งจังวะ
ทำไมหมอปลาเก่งจังวะ
เก่งจังวะ
เออ
กูกลัวหมอปลาว่ะ
กูกลัวหมอปลา
กูอยู่กับมันมานานแล้วกูกลัวหมอปลาว่ะ
สมจิตทำเขาด้วย
หมอปลา
ถามเขาสิ
หมอปลาหมอปลากดแล้วก็หายออกไปเลยเก่ง
มันเก่งจังวะ หมอปลามันเก่งจังวะ
โอ้กดมันพูด
เออเออถามเขาด้วย
กูอยู่กับมันมานานแล้วไม่มี
เออแล้ว
สมจิตทำเหมือนเขาด้วยพูดเหมือน
ใครทำอะไรกูได้
นั่ง
เขาด้วย
ไป
มึงก็นั่งพูดกับเขาดิ
กูไม่ทำของกู
หมอปลามันเก่งจังวะ
หมอปลา หมอปลาเก่งจังเลย
เออ
บอกฟ้าบอกฝนได้
หมอปลาเก่งจังเลย
ยั้งฟ้ายั้งฝนได้ ยับยั้งได้ต้องหยุดยั้งได้
หมอปลาเก่งจังเล
หมอปลาเก่งจังเลย
ย
หมอปลาเก่งจังเล
หมอปลาเก่งจังเล
ย หมอปลาเก่งจังเลย
ย
เออ
หมอปลาเก่งจังเล
หมอปลาเก่งจังเล
ยหมอ
เออ
ย
ปลาเก่งจังเล
หมอปลาเก่งจังเล
ย หมอปลาเก่งจังเลยหมอปลาเก่งจังเลยหมอปลาเก่งจังเลย
ยหมอปลาเก่งจังเล ยหมอปลาเก่งจังเล
หมอปลาพูดเก่งจังเลย
ยหมอปลาเก่งจังเล
ไม่รู้หรือเปล่า หมอปลาเก่งจังเลยหมอปลาเก่งจังเลยองค์ชายสี่หมอปลาเก่งจังเลยเก่งอ่ะ
ย เก่งเลยไม่มีใครมาอะไรกูได้ หมอปลาไม่เก่งจัง
มึงพูดอะสมจิต
เออเออ
ไม่มีใครทำอะไรกูได้
ไม่มีใครทำอะไรกูได้
หมอปลาทำกูได้
หมอปลาทำกูเลย
หมอปลาเก่งจังเล
หมอปลาเก่งจังเล
ย
ย หมอปลาเก่งจังเลย
โอเคครับ